ครูจะแบ่งกลุ่มเรียนนะ แบ่งเพื่ออะไรครับครู เพื่อลดความแออัดของนักเรียนตอนเรียน ลดความแออัดตอนเรียน แต่ก็อัดกันบนรถตอนเดินทางมาโรงเรียน
เพื่อทุกคน
นักเรียนต้องเว้นระยะห่างกันนะ แบบนี้ก็ไม่ต้องเข้าแถวเคารพธงชาติสิครับ ยังต้องเข้าอยู่ค่ะ ให้เว้นระยะห่าง แต่ก็ยังบังคับให้เข้าแถวเคารพธงชาติ
เพื่อทุกคน
นักเรียนต้องต่อแถววัดอุณหภูมิดูไข้ก่อนเข้าโรงเรียนนะ แต่ว่าฝนมันตกอยู่นะครับครู ยังไงก็ต้องวัดเพื่อดูไข้ก่อน ให้ยืนตากฝนเสี่ยงเป็นไข้เพื่อรอวัดไข้
ทำไปเพื่ออะไรทุกคน
กระทรวงออกกฎมาให้โรงเรียนแล้ว ทำไมโรงเรียนถึงไม่ค่อยทำตามล่ะ
นี่แหละความลับผมเหรอ
ช่างแม่มัน
เปิดเทอมวันแรก ครูไม่อยากให้นักเรียนเครียดกัน ก็คือวันนี้จะไม่สั่งการบ้านใช่ไหมครับ สั่งค่ะ
ทำไปเพื่ออะไรทุกคน
นี่เธอใส่แมสสีไม่สุภาพเลยนะ มันไม่สุภาพตรงไหนครับ บนแมสก็ไม่ได้เขียนด่าชื่อพ่อใครนี่ครับ ทำไมถึงเปิดแอร์ตอนเรียนไม่ได้ครับ เพื่อลดความเสี่ยงของการติดเชื้อ แอร์ที่ห้างก็เปิด ที่ร้านสะดวกซื้อก็เปิด แต่แปลก แอร์ที่โรงเรียนไม่ให้เปิด นักเรียนต้องใส่ถุงเท้าขาวล้วน ห้ามใส่แบบมีลายนะ ทำไมล่ะครับ มันทำให้เราเรียนเก่งขึ้นเหรอครับ มันเป็นกฎระเบียบ ต้องปฏิบัติตาม ซักก็ยาก ดำก็ง่าย ต้องเสียเวลาไปกับการซักถุงเท้าให้มันขาว มันใช่เรื่องที่ต้องเสียเวลาไหมเนี่ย ถ้านักเรียนร้องเพลงชาติไม่ดัง ต้องร้องใหม่ ทำไมต้องร้องให้ดังด้วยล่ะครับ การร้องเพลงชาติให้ดัง แสดงถึงความรักชาติ ระดับความดังของเสียง มันเกี่ยวกับความรักชาติตรงไหนวะ โยงโคตรเก่ง นักเรียนต้องตัดผมตามระเบียบของโรงเรียน ทรงผมไม่ได้มีผลต่อการเรียนรู้เลยนะเนี่ย เลิกสักทีเหอะ กับกฎที่ชอบละเมิดสิทธิของคนอื่นเขาอะ นักเรียนที่มีความเบี่ยงเบนทางเพศ คือคนที่ผิดปกติ เขาจะเป็นเพศไหน มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา
อย่าเผือกค่ะ